นะคะดูคลิปนี้ อันนี้จะมี สาม ไซส์นะคะ มีไซส์เล็ก ไซส์กลาง แล้วก็ไซส์ใหญ่นะ ตรงนี้ใครที่ผมลีบๆ ไม่ได้เซ็ตผมให้ตรงนี้พองอ่ะ จะไม่แนะนำอันนี้เลย เพราะว่าอันนี้มันจะทำให้หัวเราดูผมน้อยดูลีบมากกว่าเดิม เดี๋ยวลองดูนะคะทุกคน อย่างนี้ใช่ไหม เวลาเราใส่นะทุกคนไม่คาดไปแบบนี้นะ เว้นระยะสักสามนิ้วก็ได้ค่ะ แล้วก็คาดลงไปแบบนี้ เนี่ยจะเห็นไหมว่า มันจมลงไปมันมองไม่ค่อยเห็นนะคะ แล้วมันยิ่งกดตรงนี้ให้มันดูลีบขึ้น ฉะนั้นก็คืออันเนี้ย no ไม่เอา ไซส์ที่แนะนำนะคะพายจะแนะนำไซส์ประมาณนี้ ไซส์กลางๆประมาณนี้นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้แบบหัวเราอะดูมีอะไรขึ้นมาดูนะ เว้นระยะไว้เหมือนเดิมใส่เข้าไปเนี่ยมันจะดูแบบพอปขึ้นมาแล้วก็ไม่ได้ดูว่าผมเรามันน้อยเห็นไหมคะ เราจะคาดผมตรงนี้ทับไปก็ได้ ถ้าใครกลัวหลุดนะคะ อย่างนี้ก็ได้ อ่ะมันก็จะประมาณนี้ ก็จะดูน่ารักดีผมเข้าไปอย่างนี้ก็ได้ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไซส์นี้ถ้าใครผมไม่ได้หนามากก็ไม่ได้แนะนำเท่าไหร่ เพราะว่ามันใหญ่มากค่ะทุกคน แล้วมันอาจจะทำให้หัวเราอะดูแบนมากกว่าเดิมดูนะ นี่ชูเห็นปะคือมันป๊อปขึ้นมาจริง แต่ว่ามันเหมือนแบบมันรัดหัวเราแล้วผมเราอะมันจะแบนมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ฉะนั้นไซส์ที่แนะนำอะก็จะเป็นไซส์